ขอดูหน้าเองหน่อยเถอะวะ เสียงเองแม่งโคตรเท่เลย
ก็ได้ครับพี่เบ้า
ฮะ หน้าเองทำไมเป็นฟ้าอย่างนี้วะ ไอ้นุ่ม
เจ้าเขียวไหมล่ะครับ เจ้าเขียวไหมล่ะครับ
เขียวอะไรอะ เขียวคืออะไร
แล้วก็พี่บอกนี่ฟ้า
ไหนอะขอดูสีเขียวหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เอง
มันถือมาไม่ได้
หมอยโป่งยัง หมอยเองขึ้นยังวะ
ตั้งแต่14แล้วครับ
เฮ้ยตอนนี้เองอายุเท่าไหร่
15ครับ
15โอ้แสดงว่าเพิ่งขึ้นได้ปีเดียวเองจะมาสู้อะไรข้าวะข้าขึ้นตั้งแต่อยู่ตอนอยู่ม.2
ครับ
กับ14ส่ำกัน
โอ้ปฏิโด
ปฏิโทเองไม่ใช่คนใต้แล้วดิเองเป็นคนอีสานเหรอ
ผู้ชายครับพี่ชาย
อืมนี่ดูหน้าพ่อพี่ไว้ พ่อ
เฮ้ย
โอ้สวัสดีครับเบ้า
มึงมาทำไมเนี่ยมึงพูดกับลูกกูทำไมทางเนี้ย
What
บอส
โว้ยเย็ดแช่วะซะเดียว
อืมนี่พี่กำลังถ่ายทำช่องลง YouTube นะครับ
ใช่เหรอครับพี่เบ้า
ใช่ครับ
น้องดังแน่วันพรุ่งนี้
น้องดังแน่เลย น้องดังเลยอ่ะผู้ติดตามพี่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอครับพี่เบ้า
5 ล้านคน เอง search เข้าไปเลยช่องทางการเลี้ยงปลาดุกเดี๋ยวเองก็เจอ ชื่อช่องพี่
ใช่เหรอพี่เบ้า
ใช่พี่ทำเกี่ยวกับเกษตรกรดีเด่นชั้นเยี่ยมแห่งประเทศไทย
เอาผมลงด้วยดิพี่เบ้า
ได้ได้แต่พี่เอาเองลง YouTube เลย รับรองเองดังแน่
ได้พี่เบ้า
กด
โอ้มันไปแล้วโอ้ยไว้หนวดซะด้วย อืม ทำปากจู
ไปแล้ว โอ้โหหน้าตาดีอ่ะ
โอ้ยพ่อหนุ่มคิ้วโกง สวัสดีครับ ปากกึกบ่วะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ โอ้ยทำอะไรอยู่ครับ
ไปละ
ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อเป็นเอซ่าครับ เอซ่าครับ
อืม ครับกินข้าวยังครับ
ยังครับ
อืม เอ็มเป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
เชิงเทราครับ
ฮะ
เชิงเทราครับ
อ๋อฉะเชิงเทราเซาเนี่ยผมอยู่ติดกับฉะเชิงเทราเลย ผมอยู่ชลบุรี
ไม่ขอโทษเขาอ่ะชลบุรี
เฮ้ย ชนมันเป็นชื่อจังหวัดไม่ใช่ชนกันชนกัน ทะลึ่งนะเราอะทะลึ่งนะเราอะ โอ้ พอแต่อย่างวลู
ตักแล้วหนี พี่ครับขอไลน์หน่อยพี่
ไม่ ไม่แล้วก็ปัดไปเลย
อะไร
ขอเอาอะไรใครอะอะไรเอาอะไรใครอะ
อะไร
เอาอะไรใคร
อะไร
อะไรมึงอะไร
มึงเหี้ยอะไร
ตายเจอเพื่อนสาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เขาบอกให้เขาเห็นลางเงาตอนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ดี
โอ้ เอาไอ้
อีสาน
คนอีสานป่ะครับ
ครับผมคนอีสานครับ
อ๋อคนอีสานอีสาน
คนจังหวัดยังครับ
อยู่ขอนแก่นครับผม
ฮะ
ขนวนครับ
กันนวล
โอ้ย
ใกล้กันเลยใกล้กันเลยครับ
เดี๋ยวบ้านอย่างก็
บ้านดุนศาสตร์
บันดุสัตว์
บ้านดูศาสตร์ครับ รู้จักปะ
ปศุสัตว์โอ้ติ ปศุสัตว์จังหวัดไหนวะ
ไอ้บอลคนกันนวลคนกันนวลไอ้บอลลองมาเบิ่ง
คนกระนวนครับ
คุยไหมคนนี้คนเก่งแหละ คนเก่งนี่ปศุสัตว์เด็
มาดูศาสตร์เป็นว่าเจ้า
พระรามสองสินพระรามสองคนบ้านเดียวกันตัวนี้
บ้านเดียวกันครับบ้านเดียวกัน
เอาไปหนึ่งไร่เลย
ครับ เจ้าอยู่บ้านไหนครับ
เจ้าอยู่บ้านไหน
บ้านไหนบ้านทุ่งไง
อ๋อบ้านทุ่งไง
บ้านทุ่งไง
ผมก็เรียนทุ่งไงรัตนศึกษา
เออพอวันเดียวกันล่ะสุด
เรียนครับ
แรก
ผมโอ้ผมรุ่นไหนบ่รู้
เจ้าเป็นคนจังหวัดหยังครับ
ขอนแก่นจ้ะ
โอ้ยกันเลย
เคยก็อยู่ขอนแก่น
อยู่อำเภอไหนเนาะ
อำเภอหยังครับอำเภอหยัง อยู่อำเภอหยังครับ
บ้านไผ่จ้ะ
บ้านไผ่
ใกล้กันเลยครับ
ใกล้กันเลยครับ
ผมอยู่เมืองพ้นครับ
อยู่เมืองพ้นเหรอ
เมียนครับ
อันเจ้ารู้จักกอยใจกินบุปผาบ่
ไปก่อน
กอยใจกินบุปผา
คือศูนย์
นักร้องรถแห่ครับ
เจ้ารู้จักรู้จักนักร้องรถแห่บ่ครับ
บ่ครับ
ครูคอยใจต้องบอกอย่างนี้ ต้องบอกครูคอยใจ
รู้จักนักร้องรถแห่บ่ครับ
ชื่ออย่างจ๊ะ
กลอยใจกินบุปผา
ป้าเคยไม่ยุ่งกรุงเทพโดนแล้วไปจับไป
โอ้ยเจ้าอยู่กรุงเทพดีเนี่ยตอนเนี้ย
กรุงเทพมาโดน
โอ้ยโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ย
โคตรสุดยอดเลย
โอ้ดีนะ